เป็นวันที่เชียงรายต้องการสามแต้มเมื่อเล่นในบ้านเจอทีมเหนียวอย่างโอสถที่เสมอมาสามนัดติดดูว่าจะเป็นอย่างไรอาจารย์สุพลสว่างจิตผู้ตัดสินนะครับ เริ่มมาเป็นโอสถได้ลุยขึ้นมาก่อนแล้วยิงด้วยสายตรงนี้ที่เสาแรกแต่ก็ไม่เข้ากรอบครับเป็นไอซากานูที่ได้ซัดทักทายเจ้าถิ่นก่อนโอสถ เริ่มต้นเกมมาเนี่ยดูคุมจังหวะดีกว่าบอลเปิดไปทางเสาสองรถ <laughs> อดิศักดิ์กานูไม่พร้อมครับ เพื่อนเปิดไปให้อ่าเป็นอารอนดาซิวาครับกล้องจับมาอารอนดาซิวาที่จับตะบอลกระชอกมากันใหม่
เชียงบาครับ
ยังศูนย์ศูนย์อยู่ อารอนปั่นไซโค้งโดนอินทรัตน์ปัดทิ้งออกไปได้ ได้ลุ้นนะครับโอสถที่จะประตูขึ้นนำแต่ก็ยังขึ้นนำไม่ได้ทีนี้มาดูจังหวะมาของเจ้าถิ่นบ้าง บอกก้มหน้ายิงไกลใสๆโดนคางกระโดดลงมาแล้วมีตัวโฉบเข้ามาปั๊มกันโอ้
อืม
ท้องชนท้องครับเล่นเอาทางฉัตรชัยปลิวเข้าประตูพร้อมลูกฟุตบอลที่จิ้มของทางอาซุมเซาเลยครับ
ก็มีคำอธิบายจากผู้ตัดสินออกมาเหมือนกันนะฮะว่าทำนองที่ว่ายังไม่สามารถครอบครองบอลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้รักษาประตูนะฮะลูกนี้ก็เลยส่งผลให้กับทางด้านของเชียงรายได้ประตูขึ้นนำ
ต้องชมเชยคนยิงจังหวะแรกด้วยนะครับยิงดีมากนะตรงนี้
อันนี้ก็เป็นมุมผู้ตัดสินนะฮะว่าฉัตรชัยยังไม่สามารถครอบครองบอลได้แต่ถ้ามุมเชียงรายก็เอ่อมุมของโอสถก็อีกอีกแบบหนึ่ง
แต่วันนี้ก็ต้องชมเชยโอสถนะครับไม่มีการประท้วงอะไรเลยนะครับก็เล่นต่อไปดีมากครับ
พอหนึ่งศูนย์ที่เชียงราย เป็นฝ่ายได้ประตูขึ้นนำจาก อาซุมเซา
เนี่ยฮะ
<laughs> อย่างจุก
ก็พยายามจะถามนะฮะว่าทำไมครับอยู่ในกรอบหกหลา
เดินหน้าต่อครับทางเชียงราย ดูบอลทุช่องพิชิตพงศ์ ตวัดเข้าไปทางเสาสองได้แปะโอ้โหแปะหนึ่งหนึ่งโดนคานครับประตูสองยังไม่มาก็แค่หนึ่งศูนย์เท่านั้นว่าโชคลาภนินแสงอีกแล้วแม่นเสาแม่นคานอยู่ตลอดครับโดนพิชิตพงศ์พาขึ้นมาแล้วเปิดไปให้คนเดียวโล่งโล่งโด่งโดนเสาก็จะแค่หนึ่งศูนย์เท่านั้นครับ
โดนคานที่เดิมเลยนะครับตรงนี้ครับสังเกตการแปรด้วยครับด้านในนะครับจะเตะไปที่ใต้บอลเลยเชิดขึ้นครับ
มาใหม่เลโดอาซุมเซามาชิงกับเลนามาเกตตอกคืนแล้วก็ สองศูนย์ ครับจังหวะชิงสุดสวยนาทีสามสิบเอ็ดที่ทางเชียงรายทิ้งห่างออกไป
ลูกนี้สังเกตดูนะครับว่า อาร์ตซุมเซาเนี่ย ยิงด้วยข้างเท้าด้านในนะครับที่กลางบอลเลียดๆนะครับที่โคนเสา สวยงามมาก
ก็เข้าใจกันรู้กันอยู่แล้วนะฮะมองตาแล้วรู้เลยว่าจะต้องเล่นยังไงคู่นี้
สังเกตนะครับคนที่ส่งบอลคืนที่อาร์ตซุมเซาเนี่ยเขาจะสกรีนสกรีนผู้เล่นคู่ต่อสู้เลยนะครับนะฮะบังด้วยนะครับ
<laughs> สองศูนย์หน้าต่อครับเจ้าถิ่น แต่ประตูที่สามเพื่อตอกย้ำชัยชนะพีรพงษ์แต่ตรงนี้ฉัตรชัยคว้าไว้หนึบเลยครับลูกยิงไกลของพีรพงษ์ก็ยัง สองศูนย์ เท่าเดิม มาใหม่มา เป็นทางฝั่งโอสถสภามาบ้างอินทรัตน์ได้เซฟเหมือนกัน ยังตีไข่ไม่แตกครับแต่เดินหน้าต่อทางโอสถบอลยิงเรียดเข้าซองไม่เหมือนอย่างนี้อินทรัตน์ทิ้งตัวคว้าไว้ได้ครับลูกยิงของชนานันท์ป้อมบุปผา ยังไล่มาไม่ได้แล้ว เชียงรายมาต่อ
อือหือ
มาต่อ จ่อจ่อโอ้โหฉัตรชัยซุปเปอร์เซฟครับโอ้ดูนะครับอ่าเรนันมาเกสได้ซัดแต่ก็ยังสองศูนย์เดิมจังหวะโต้เร็วมาของทางเชียงรายเกมรับของโอสถลงไม่ทันดูตรงนี้อาซุมเซามีโอกาสลุ้นแฮตทริกครับเป่าตัวโล่งแต่โอ้ชัดชั้ย
โอ
ชัดชัยบุตรพรหม
ว่ายังไงโอ้โ
โอ้โห
โอ้ผู้สินไม่ว่าอะไรครับ
ห
ว่า โอ้โหต้องดูภาพช้าว่าปัด
โอ้โห
ปัดโดนมือหรือไม่ธีรศักดิ์ว่าโดนเนี่ยตรงนี้ดูว่าวิถีบอลครับดูยก โอ้โหเห็นเลยครับ
มัน คือ คุณเบียร์คุณครับจังหวะนี้
ก็ต้องให้ดูด้วยภาพเองนะครับเนี่ยแหละครับภาพรีเพย์มาบ่อยมากนั่นแหละครับ
โอ้โห
ต้องแดงแหละครับอย่างนี้
โอ้โหคือตามภาพฮะแฮนด์บอลฮะแล้วต้องเป็นใบแดงด้วย
ครับถือว่าทางโอสถก็โชคดีที่ไม่เสีย ฉัตรชัยไปนะครับเดินเข้าซ้ายซัดตรงนี้ก็โดนอินทรัตน์ปัดทิ้งออกไปได้ ยิงซ้ายของทางฝั่งโอสถละครับ ยังตีไข่ไม่ได้แล้วก็จบเกมไปว่าเชียงรายครับเอาชนะโอสถสภาไปได้สองประตูต่อศูนย์ โดยที่ ทำให้เชียงรายชนะสองนัดติดต่อกันครับส่วนโอสถแพ้เป็นนัดแรกในรอบเจ็ดนัด